เมื่อฝนหยุดตก ท้องฟ้ายังขุ่นมัวอยู่เลย จะต้องมีตกอีกอย่างแน่นอน ออกมาสำรวจนอกบ้านสักหน่อยนะคะ ต้นดอกแก้วออกเยอะมาก แต่ยังไม่ออกดอกมีแต่ใบค่ะ เริ่มละ เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ เป็นตุ่มเล็กๆนี่ สวนมะม่วง ต้นนี้นะคะ อร่อยมาก เก็บหมดแล้วค่ะ สวนยังรกอยู่ ท้องฟ้ายังขุ่นอยู่ ค่ะ ขนุนออก ขนุนออกเยอะนะคะ แต่ว่าต้นนี้คือไม่อร่อยค่ะ ไม่อร่อยมาก พอทานได้ อากาศเย็นสบาย มีเสียงนกร้อง ค่ะ คุณหมอยังอยู่ตรงนั้นนะคะ ต้นไม้ใหญ่ค่ะ